สวัสดีนักลงทุนและสมาชิกทุกท่านวันนี้มาพบกับผมทัช บอลล้มโต๊ะอีกเช่นเคยนะครับในวันอังคารที่ สิบสาม มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทัช บอลล้มโต๊ะได้ทำคลิปต่อๆกันไปด้วยนะครับก็ในค่ำคืนนี้นะครับก็จะมีฟุตบอลทั้งหมดสามคู่ด้วยกันที่จะมานำวิเคราะห์ให้กับนักลงทุนในค่ำคืนนี้นะก็จะเป็นฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาตินะครับก็ต้องมาดูว่าสามคู่นี้ทัชจะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์และเป็นกำลังใจให้กับผมทัช บอลล้มโต๊ะด้วยนะครับและต่อมานะครับเรามาเริ่มวิเคราะห์ในคู่ที่หนึ่งกันเลยนะฮะจะเป็นยูเครน ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับเปิดบ้านพบเจอกับคูเวต ยู ยี่สิบ นะฮะก็ต้องมาดูว่าในคู่นี้นะครับใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันครับและสถิติในการพบเจอกันยังไม่เคยพบเจอกันมาก่อนนะครับแต่และเรามาดู สิบ นัดหลังสุดของคูเวต ยู ยี่สิบ กันบ้างนะครับใน สิบ นัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด ห้า เสมอ สาม แพ้ไปที่ สอง นะครับและในนัดล่าสุดของพวกเขานะก็แพ้ให้อิตาลีที่ สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับและอีกนัดก็สามารถเก็บชัยชนะจากเดนมาร์กไปทั้งหมด สาม ประตูต่อสองนะฮะก็ถือว่ายังสามารถเก็บชัยชนะได้อยู่นะครับก็ต้องมาลุ้นว่ายูเครนในค่ำคืนนี้นะฮะจะมีลูกไม้ลูกเด็ดอะไรที่จะสามารถเก็บชัยชนะได้นะครับส่วนอัตราการชนะก็อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาทำกำไรให้กับนักลงทุนอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาสูงต่ำอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้นะฮะก็ต้องมาดูว่า ยูเครนในค่ำคืนนี้นะครับจะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันครับส่วนฝั่งของคูเวตนะใน ยู ยี่สิบ นะครับใน สิบ นัดหลังสุดของพวกเขาก็จัดว่าแย่พอสมควรเลยนะสิบ นัดของพวกเขานะครับก็สามารถเก็บชัยชนะไปเพียงแค่หนึ่งนัดเท่านั้นเสมอสามแพ้ไปที่หกนะและอัตราการชนะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและในนัดล่าสุดของพวกเขานะก็แพ้ให้กับอินเดียไปที่ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับก็ถือว่าฟอร์มของพวกเขาไม่ค่อยดีเลยนะฮะส่วนราคาที่ทำกำไรให้กับนักลงทุนนะครับก็สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนที่ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นและและราคาสูงต่ำอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต้องมาดูว่าคูเวตในค่ำคืนนี้จะดึงฟอร์มโหดของตัวเองได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์และเป็นกำลังใจให้กับคูเวตในค่ำคืนนี้กันด้วยนะครับก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ทั้งสองทีมนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับและต่อมาเรามาดูเรทราคาในคู่นี้กันบ้างนะครับและเรทราคาในคู่นี้ยังไม่เปิดในเว็บนะครับทัดก็ต้องขออภัยกับนักลงทุนจริงๆนะฮะจากที่ทัดวิเคราะห์มาในเมื่อวานและดูมานะครับว่าเรทราคาคู่นี้เปิดนะครับแต่เว็บดันปิดไปนะฮะก็ไม่สามารถวิเคราะห์ในคู่นี้ไปต่อได้นะครับและเรามาเริ่มวิเคราะห์ในคู่ที่สองกันในค่ำคืนนี้กันเลยนะครับจะเป็น สเปนนะฮะ ยู ยี่สิบเอ็ด เปิดบ้านพบเจอกับเม็กซิโก ยู ยี่สิบสาม นะฮะในคู่นี้ก็ยังไม่เคยพบเจอกันมาก่อนนะครับก็แต่ก็ต้องมาดูว่าทั้งสองทีมนี้ในค่ำคืนนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะนะฮะและเรามาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของสเปน ยู ยี่สิบเอ็ด กันบ้างนะครับในสิบนัดหลังสุดของพวกเขานะก็จัดว่าเด็ดพอสมควรเลยนะครับก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดเก้านัดเสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครมานะฮะในสิบนัดล่าสุดของพวกเขานะฮะก็จัดว่าเด็ดพอสมควรนะครับและเกมในนัดล่าสุดของพวกเขาก็เสมอกับฝรั่งเศส ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับและอีกนัดนะฮะก็สามารถเก็บชัยชนะจากสวิตเซอร์แลนด์ไปที่สามประตูต่อสองนะครับก็จัดว่าเด็ดพอสมควรนะฮะแต่ก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้สเปน ยู ยี่สิบเอ็ด นะฮะจะสามารถเก็บชัยชนะจากเม็กซิโก ยู ยี่สิบสาม ได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับและอัตราการชนะของสเปนนะฮะในค่ำคืนนี้ก็อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับราคาที่ทำกำไรให้กับนักลงทุนก็อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาสูงต่ำอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างทำกำไรให้กับนักลงทุนได้พอสมควรเลยนะครับแต่ก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้สเปน ยู ยี่สิบเอ็ด จะต้านทาน จากเม็กซิโก ยู ยี่สิบสาม ได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์และเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองทีมกันด้วยนะครับและเรามาดูฝั่งของเม็กซิโก ยู ยี่สิบสาม กันบ้างนะในสิบนัดหลังสุดของพวกเขาก็ จัดว่าเด็ดพอสมควรนะฮะไม่แย่เลยนะครับสิบนัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดหกเสมอสามแพ้ไปที่หนึ่งและอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาสูงต่ำอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะและราคาที่ทำกำไรให้กับนักลงทุนอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับและสองนัดหลังสุดของพวกเขานะก็สามารถ เก็บชัยชนะญี่ปุ่นไปทั้งหมดสามประตูต่อหนึ่งและเสมอกับบราซิลไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับก็จัดว่าเด็ดพอสมควรนะในเม็กซิโกนะครับแต่ก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ของทั้งสองทีมนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์และเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองทีมในค่ำคืนนี้กันด้วยนะครับและต่อมานะฮะเรามาดูเรทราคาในคู่นี้กันบ้างนะครับและเรทราคาในคู่นี้นะฮะจะเป็นสเปน ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับต่อให้กับเม็กซิโก ยู ยี่สิบสาม ที่ครึ่งควบลูกนะฮะราคาสูงต่ำอยู่ที่ สองจุดห้า หรือ สอง ลูกครึ่งนะครับและถ้าเป็นเรทราคาในคู่นี้นะครับทัดยังมองว่าสเปน ยู ยี่สิบเอ็ด นะฮะน่าจะไม่สามารถเก็บชัยชนะจากเม็กซิโก ยู ยี่สิบสาม ได้อย่างแน่นอนนะครับทัดยังมองว่าทีมเยือนอย่างเม็กซิโกในค่ำคืนนี้นะคิดว่าทำกำไรให้กับนักลงทุนได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและในคู่นี้ทัดขอเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างเม็กซิโก ยู ยี่สิบสาม นะครับในคู่ที่สองของรายการในค่ำคืนนี้ ส่วนคู่ที่สามนะฮะจะเป็นปานามา ยู ยี่สิบสาม นะครับเปิดบ้านพบเจอกับโมร็อกโก ยู ยี่สิบ นะฮะในคู่นี้ก็ยังไม่เคยพบเจอกันมาก่อนนะครับแต่ก็ต้องมาดูว่าทั้งสองทีมนี้ในค่ำคืนนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะได้นะครับและเรามาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของปานามา ยู ยี่สิบสาม กันบ้างนะครับในสิบนัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดสามเสมอสี่แพ้ไปที่สามนัดนะฮะและสามนัดล่าสุดของพวกเขานะฮะก็แพ้ให้กับเอซัลวาดอร์นะฮะไปที่สองประตูต่อศูนย์นะครับและอีกหนึ่งนัดก็มาเสมอกับไอวอรี่โคสต์นะฮะที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วครับและก็สามารถเก็บชัยชนะจากญี่ปุ่น ยู ยี่สิบเก้า ไปที่สองประตูต่อศูนย์นะครับก็ถือก็ยังมองว่าปานามา ยู ยี่สิบสาม ยังทำผลงานไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่นะครับส่วนอัตราการชนะของพวกเขาก็อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของปานามานะและราคาที่อาจจะทำกำไรให้กับนักลงทุนก็อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาสูงต่ำก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้นะฮะก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้พวกเขาจะสามารถเก็บชัยชนะและทำกำไรให้กับนักลงทุนได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับส่วนฝั่งของโมร็อกโก ยู ยี่สิบ นะฮะในสิบนัดหลังสุดของพวกเขาก็ถือว่าไม่แย่พอสมควรนะก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมดห้าเสมอหนึ่งแพ้ไปที่สี่และอัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาทำกำไรให้กับนักลงทุนอยู่ที่ หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาสูงต่ำอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะก็ถือว่ายังไม่ค่อยทำกำไรให้กับนักลงทุนได้พอสมควรนะครับส่วนสามนัดล่าสุดของพวกเขานะก็ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้นะฮะก็ต้องมารุ้นเชียร์ว่าในค่ำคืนนี้โมร็อกโก ยู ยี่สิบ จะสามารถเก็บชัยชนะปานามาที่มาเยือนหรือว่าเปิดบ้านได้หรือไม่ก็ต้องมารุ้นเชียร์กันนะครับแต่ทัดยังมองว่าลูกเกมและ อะไรหลายๆอย่างนะทัดยังมองให้ไปที่เจ้าบ้านอย่างปานามา ยู ยี่สิบสาม นะครับคิดว่าน่าจะมีความเก๋ากว่า ยู ยี่สิบ นะและกระดูกต่างกันนะครับถ้ายังมองว่าปานามาน่าจะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ในค่ำคืนนี้นะและต่อมานะครับเรามาดูเรทราคาในคู่นี้กันบ้างนะฮะจะเป็นปานามานะครับที่ต่อราคาเสมอให้กับโมร็อกโกนะฮะหรือว่าราคาปปนะฮะราคาสูงต่ำอยู่ที่ สองจุดสองห้า หรือสองลูกควบครึ่งนิดๆนะฮะและถ้าเป็นเรทราคาในคู่นี้ทัดยังมองว่าเจ้าบ้านอย่างปานามานะฮะน่าไม่น่าจะไม่แพ้โมร็อกโก ยู ยี่สิบ อย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทัดยังมองว่าเจ้าบ้านอย่างปานามาทำกำไรให้กับนักลงทุนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและในคู่นี้ทัดขอเชียร์ไปที่ปานามา ยู ยี่สิบสาม นะครับคิดว่าทำกำไรให้กับนักลงทุนได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะและนักลงทุนคนไหนนะครับที่เห็นต่างจากทัดบอลล้มโต๊ะก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยหรือจะขัดจะสวนทัดก็ไม่ว่าจริงๆนะครับและคู่ไหนที่ทัดวิเคราะห์ให้กับนักลงทุนถูกใจก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทัชบอลล้มโต๊ะด้วยนะครับและนักลงทุนคนไหนหรือคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปทัชบอลล้มโต๊ะในค่ำคืนนี้คิดว่ามีประโยชน์และนำไปต่อยอดได้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทัชบอลล้มโต๊ะได้ทำคลิปต่อๆกันไปด้วยนะครับและสำหรับวันนี้ทัชกดตลาไปเพียงเท่านี้แล้วมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ